กับหลายคนใช้งาน MacBook นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้เป็นชุด แปรงทำความสะอาดของตัว Jisulife Ultra สอง นะครับพัดลมพกพานะครับ ใช้อเนกประสงค์นะครับสำหรับการเป่าฝุ่นตามบานพับ ของตัว MacBook ต่างๆ ได้โอเคเลยนะครับ บางครั้งมีฝุ่นเกาะ เราจะใช้ผ้าต่างๆเช็ด ก็จะไม่สะดวกหรือทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับ ก็ลองใช้ตัวชุดแปรงทำความสะอาดของ Jisulife Ultra สอง นะครับ ตัวนี้เป็น หัวแปรงที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยให้เกิด ความง่ายความสะดวกนะครับ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มเติมมาในชุดนะครับ ตัวนี้ Jisulife Ultra สอง นะครับ ก็เป็นพัดลมพกพานะครับ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เช็ดและก็เป่า หรือเพื่อนจะใช้หัว ที่เป็นตัวแปรง ในกล่อง มาต่อก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็มี เป็นตัวเลือกให้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ดีกว่าเราไป ใช้แปรงที่มีความ หนาหรือว่าอาจจะแข็งทำให้เกิดรอยขีดข่วนครับ ตัวบานพับหรือว่า ไปโดนหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานนะครับสำหรับใครที่สนใจ Jisulife Ultra สอง พัดลมพกพาดูในตะกร้าได้นะครับ ใช้งานได้ในประสงค์นะครับ